ผมชี้แจงกันก่อนนะเอาจริงๆผมเคยทำคลิปนี้ไปแล้วเนาะแต่ว่าเนื่องจากคลิปนั้นมันติดลิขสิทธิ์นะผมเลยมาทำใหม่เนาะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่นะครับผมควรรู้อะไรมากนะครับผมเกี่ยวกับ map YBA เนาะ map เกี่ยวกับ Stand นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันดับแรกเนาะอันดับแรกเนี่ยเริ่มต้นมานะคุณผู้ชมให้วิ่งหาโจโรโนคนนี้นะโจโรโนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่เป็น quest story นะครับผม เราก็คุยกับเขาไปเนาะตอนเล่นเริ่มแรกเนี่ยเราเล่น quest story ไปเรื่อยเลยพอเราทำ quest story กับคุณโจโรโนเนี่ยโจโรโนจะให้เราเนี่ยวิ่งไล่ตาม quest เนี่ยนะครับผมจะมี NPC อยู่ตาม map นี่แหละครับเนาะ เราก็วิ่งทำ quest ไปเรื่อยเนาะวิ่งส่งวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าไอ้ quest ตรงเนี้ยเนี่ยมันจะให้เราตีกับตำรวจก่อนเนาะ5คนแล้วเขาจะให้ arrow เรามานะครับผมโอเคต่อไปจะเป็นวิธีการใช้ธนูนะครับผมหลายหลายคนนะครับผมอาจจะติดปัญหาตรงที่เนี่ยที่ผมกดใช้ธนูไม่ได้อ่ะซึ่งไอตอนที่เราใช้ธนูไม่ได้เพราะว่าคุณผู้ชมยังไม่ได้อัพค่าโชคเนาะเราก็ต้องกดไปที่ stat อัพค่าโชคขึ้นมาก่อนนะครับผม นี่นะครับผม ค่าโชค จะอัพแค่2ขั้นก็ได้นะผมแค่2ขั้นก็ใช้ธนูได้แล้วแต่ว่าถ้าคุณอยากแบบ ได้ Stand ที่มันแบบเปอร์เซ็นต์สูงๆหรือ Stand ที่มันแบบออกยากๆเนี่ยมันมีอยู่นะครับผมนี่กดมาที่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่ครับผมจะเป็น rate เปอร์เซ็นต์นะครับผมที่ Stand ตัวไหนมันจะออกง่ายนะครับผมนี่ ไอ้พวกนี้มันจะออกยากมากเนาะ2%อะไรพวกนี้เนี่ยออกยากนะครับผม โอเค ซึ่งถ้าเราอยากให้มันออกง่ายๆเนี่ยเราก็ต้องแบบอัพค่าโชคเยอะๆเนาะซึ่งมันจะแบบมีโอกาสที่เราแบบจะได้พวกอะไรพวกนี้ด้วยเนาะเนี่ยคุณผู้ชมก็แบบอาจจะเอาค่าโชคสุดไปเลยก็ได้นะครับผมหรือจะอัพแค่2ขั้นก็ได้แต่ถ้าจะใช้ rib cage เนี่ยถ้าคุณอยากใช้ซี่โครงเนี่ยอัพให้สุดนะครับผมถ้าอัพไม่สุดคุณจะกลายเป็นหินนะครับผม เดี๋ยวนี้เราเริ่มจากธนูก่อนแล้วกันเนาะ นี่เห็นไหมเราก็จะกดใช้ธนูได้นะครับผม ไปเราก็กดใช้ไปนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเตรียมลูกาก่อนต่อไปเราจะไปใช้ rib cage กัน นี่คุณผู้ชมก็จะได้ Stand มาซึ่งอันนี้อยู่ที่ดวงของคุณผู้ชมนะผมจะได้ Stand อะไร <laughs> โอเคผมรีก่อน โอเคต่อก่อนปึ๊บทีนี้ค่าโชคของเราก็จะหายหมดนะผมคุณก็ต้องมาอัพใหม่เพราะมันเป็นแบบลูกามจะรีทุกอย่างหมดเลยนะครับผม โอเคต่อไปที่นี่ผมจะอัพแค่2ขั้นนะครับผมแล้วก็จะลองใช้ rib cage ให้คุณผู้ชมดู ซึ่งมันแบบมันจะใช้ไม่ได้นะเราจะกลายเป็นหินนะครับผมเดี๋ยวผมซื้อมา5อันเลยแล้วกันนะนี่ rib cage ใช้ rib cage นะผมมันใช้ได้นะผมเพราะมันมีค่าโชคแต่ว่าเนื่องจากที่ค่าโชคอ่ะมันน้อยไปนะครับผมเราจะกลายเป็นหินนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณผู้ชมจะใช้ rib cage ต้องอัพให้สุดนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมดูให้เห็นภาพนะครับผมนี่ เห็นไหมครับมันจะกลายเป็นหินนะครับผมธนูก็เป็นได้นะครับผม ซึ่งแบบถ้าคุณผู้ชมดวงไม่ดีหน่อยมันอาจจะกลายเป็นหินได้นะถ้าค่าโชคไม่ถึงนะครับผม จะกลายเป็นหินอย่างนี้เลยนะ ต่อยไม่ได้ด้วย แล้วก็ตอนที่กลายเป็นหินในเซิร์ฟรวมนี่แม่งอย่าง lag เลยนะครับผม <laughs> lag มากโอเค แต่ถ้าผมอัพค่าโชคเนี่ยสุดปุ๊บเนี่ยเราก็จะใช้ไอ้นี้ได้นั่นเองแบบ ที่โครงได้นะครับผมโดยที่เราไม่กลายเป็นหินนั่นเองนะครับนี่เราก็กดใช้ไปเลยนะครับ ปึ๊บ เพียงเท่านี้เราก็จะไม่กลายเป็นหินแล้วนี่เองโอเคครับเรามาถึงเลเวล1กันแล้วนะครับผมตรงนี้จะเป็นจุดฟาร์มเลเวล1นะครับผมนี่จะเห็นได้ว่ามันมีเลเวล1เนาะคุณตำรวจนี้เขาจะมอบ quest ให้เราสู้กับโจรนะครับผมนี่แหละคนที่ยืนอยู่นี่เนาะตรงเลเวล1โอเคต่อไปก็จะเป็นเลเวลต่อไปนะครับผมคุณก็ฟาร์มไปเรื่อยเนาะนี่สำหรับด้านล่างนี้ก็จะเป็นเลเวล10นะครับผม เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันเลยเนาะพอคุณฟาร์มถึงเลเวล10ปุ๊บก็มาฟาร์มตรงนี้ได้นะครับผมนี่เขาก็จะให้เราสู้กับตำรวจนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเลเวล15นะครับผมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นคุณตำรวจเป็นวิญญาณนะครับผมก็คือ เขาได้ทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถแล้วครับผมแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะจับโจรพวกนี้ได้นะผมเขาก็เลยมอบ quest ให้เรานะผมให้เรามาสู้กับโจรพวกนี้นั่นเองโอเคต่อไปก็จะเป็นเลเวล20นะครับผมจะอยู่ใน ท่อนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปเราลงไปที่ท่อฝั่งนี้นะครับผมนี่อันนี้เลย ปึ๊บ สักพักนะครับผม ไปเลยปึ๊บนี่ quest 20เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ซึ่ง quest นี้เขาจะให้เราสู้กับซอมบี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นซอมบี้ที่ยืนอยู่นี้เลยนะครับผมนี่อาจจะเป็น เลเวล20ต่อไปเราคุณผู้ชมวิ่งตรงมาทางนี้อีกนิดนึงจะเป็นเลเวล25นะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดเราจะต้องเลี้ยวขวานะครับผมปั๊บ นี่อันนี้ก็จะเป็น quest ที่ให้เราสู้กับ Vampire เนาะเลเวล25โอเคต่อไปก็จะเป็นเลเวล30นะครับผม ปึ๊บเราจะวิ่งไกลหน่อยนี่จะอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับผมอยู่ตรงลงจอดรถนู้นเลย แต่ถ้าคุณผู้ชมขี้เกียจวิ่งไปตรงนู้นนะครับผมนี่นะครับผมตรงนี้จะเป็นรถเมล์นะครับผมมันจะสามารถ warp ได้เนาะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะผมว่าจะใช้เหรียญโกนะครับผมหรือเงิน100บาทนะครับผม เหรียญโกก็หาได้จากแบบเลยนะผมจะ drop นี่เป็นรูปร่างลักษณะอย่างนี้นะครับผมเป็นเหรียญสีทองนั่นเอง เราก็กดดูไปนะผมเราจะใช้โกก็คือกดด้านล่างนะผมส่วนจะใช้ money ก็คือตังส่วนฝั่งนี้นั่นเองนะผมอันนี้ก็คือจะใช้ money อันนี้จะใช้โกนะครับผมซึ่งผมจะใช้โกแล้วกันเราจะได้ไม่เสียตังค์เนาะแล้วเราก็เลื่อนหาเลยนะครับผมโอเคทางไหนหน มันอยู่ข้างหน้าเราใช่ไหมนี่ตรงนี้นะผมเป็น quest level 30อยู่ข้างในนู้นเลยนะครับ นี่เราก็ warp มาแล้วนะครับ แล้วเราก็เข้าไปเลยนะผมที่เหรียญโกงผมไม่หายคือในกระเป๋าผมมีเหรียญโกเยอะนะครับผม เหรียญโกมันเลยไม่หายโอเค แล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้นะผมตรงนี้จะเป็นเลเวล30นะครับผมนี่จะเป็นเลเวลต่อไปเลยนะครับผม เลเวลต่อไปจะเป็นเลเวล35นะครับผม ซึ่งมันก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะเป็นฝั่งนู้นเลยวิ่งไปไกลอีกนะเราก็สามารถมาตรงนี้ได้นะครับผม แล้วเราก็กด เลย ครับผมแล้วก็เลื่อนมาทางด้านนี้ด้านขวานี่ ตรงนี้นะครับผมนี่จะเป็น DO ยืนอยู่นี้นะครับผมแล้วก็กด warp มา ตรงนี้ก็จะเป็นเลเวล35นะครับผม ที่ผมรู้ก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับ quest อันนี้ก็ฟาร์มยาวเลยนะครับผมตรงเลเวล35เนี่ยเลเวล40กับเลเวล50ไม่มีนะผมจำได้แค่เลเวล35เนาะ ต่อไปก็จะเป็นอีก ระดับหนึ่งก็จะเป็นนู่นเลยนะครับอยู่ข้างบนภูเขานู่นเลย อันนั้นจะเป็นแบบ เลเวลแบบ50บวกๆเนี่ย คนที่จะฟาร์มตังก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่า quest ข้างบนนะฟาร์มตังดีมากเลยเนาะ จะเป็นข้างบนนี้เลย สำหรับ end game นะครับผมคน end game ก็มาได้ครับ แต่ว่าการที่จะเข้าไปนี่มันต้องใช้ของด้วยนะผมของที่ต้องเตรียมก็มี4ชิ้นนะครับผม เอาออกให้ดูก่อน มี ซี่โครง มีกระดูกเอวใจนะครับ กระดูกเอวมันมีแบบธรรมดาไหมผมมีแบบรีดีมมาดิ ไอ้รู้ว่ามันเป็นกระดูกเอวแล้วกันเนาะ อันนี้มันเป็นแบบ redeem เนาะตั้งแต่โค้ดปีไหนก็ไม่รู้อ่ะเขาให้มามันจะเป็นสีชมพูงี้แหละแต่ว่า อันที่มันเป็นแบบที่คุณผู้ชมซื้อในร้านค้าได้เนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนี้เนาะอ่ะซึ่งไอ้4ชิ้นพวกนี้เนี่ยมันซื้อในร้านค้าได้เนาะ ซื้อได้หมดเลยนะครับอยู่นี่กดมาที่ shop นะครับผมเดินลงมาข้างล่าง แล้วก็ตรงนี้นั่นเองนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นแขนนะครับผมนี่10,000 กว่าบาทแล้วก็ตรงนี้จะเป็น rib cage ก็คือซี่โครงนะครับผม2,000 กว่าบาทแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวใจนะผมอยู่ข้างบนนี่30,000แล้วก็สะโพกก็จะอยู่ฝั่งนี้นั่นเองอยู่ข้างล่างลูกา1อันเนาะนี่ก็30,000นะครับผม พอเรามี4อันปุ๊บแล้วก็คุยกับโจนะผมมันจะเข้าไปได้นั่นเองถ้าคุณผู้ชมมีไม่ครบมันจะเข้าไม่ได้เนาะ ก็เข้ามา ชึบนี่แล้วก็มาเจอกับ Dio นั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นส่วนของที่ rebirth เนาะที่ rebirth ก็จะเป็นคุณผู้หญิงคนนี้นั่นเองเนาะสำหรับจะทำการ rebirth แล้วก็ up level ให้มันสูงขึ้นนั่นเองเนาะ up rank นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาไล่แล้วกันเนาะแล้วก็ให้คุณผู้ชมเตรียมตังค์มาที่ 5,000 นะครับผมเนี่ยในประการที่มาจะมา rebirth กับคุณผู้หญิงคนนี้นั่นเองเนาะ rank ศูนย์จะอยู่ที่เลเวลสูงสุดนี่จะอยู่ที่ 35 นะผมแล้วก็ rank 1จะอยู่ที่ 40 นะครับผมแล้วก็ rank 2จะอยู่ที่ 45 นั่นเองนะผมปิดท้ายด้วย rank 3จะอยู่ที่ 50 นั่นเองก็คือเลเวลตันของเกมนี้นั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นที่ rebirth นั่นเองเนาะพอคุณเลเวลตันก็มา rebirth กับคุณผู้หญิงคนนี้ได้นะครับผมซึ่งก็คุยกับเขาไปแต่นี่ผมเวลตันแล้วเนาะก็คุยไปก็ไม่น่าจะมีผลอะไรนะครับผมนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับผมอันนี้คือเวลสูงสุดของเกมนี้แล้วนั่นเองนะครับผม ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม อยู่ตรงที่ไปตี The World Over Heaven นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ โอเคครับต่อไปก็จะเป็นส่วนของ Fighting Style นั่นเองเนาะซึ่งผมจะเริ่มกันที่ Hamon กันก่อนเนาะ Hamon นี่มี 3 อันนะผมที่เราสามารถทำได้ในตอนนี้นะครับผมก็จะมี Hamon นี่ใช้หมวกอันนี้นะครับผมแล้วก็นี่จะเป็นต่างหูของโจเซฟ แล้วก็นี่ครับผมจะเป็นผ้าโพกหัวของโจนาธานนั่นเองเนาะ เอาล่ะ วิธีทำก็นี่ครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ผู้หญิงคนนี้เขาจะรับทุกอย่างนะผมนี่3อันนี้นะ Hamon จริงๆมันมีอีกอันนึงเนาะจะเป็น Hamon ของโจนาธานเนาะแต่ว่าอันนี้มันแบบ มันโดนเอาออกไปแล้วเนาะไอ้ Hamon โจนาธานเนี่ยก็เลย ไม่เหลือแล้วนะไอ้ผ้าโพกหัวรูปแบบนี้แหละแต่มันจะไม่ได้ชื่ออย่างนี้เนาะจะเป็นชื่อของโจนาธานเนาะ ซึ่ง Hamon ของโจนาธานมันจะไม่ต้องชาร์จเนาะโอเค แล้วก็ไอ้วิธีนี้เนี่ยเราก็กดคุยไปได้เลยนะมันจะ ให้เราเนี่ยครับผมใช้ผ้านี้กับ ใช้ตังค์ด้วยเนาะ10,000นะครับผมนี่เขาก็จะบอกเราว่าเขาต้องการตังค์10,000ด้วยเนาะแต่ผมไม่ถึงแต่ว่า อันนี้มันสามารถใช้ได้นะผมนี่3อันนี้เลยนะครับผมก่อนจะใช้เนี่ยถือก่อนนะครับผมแล้วก็คุยกับนี่คุณผู้หญิงคนนี้อันนี้ก็จะเป็นคนที่เขาจะให้fighting style Hamon กับเราเนาะต่อไปก็จะเป็นเอาเป็นส่วนของ boxing ก่อนดีกว่ามันอยู่ระหว่างทางเนาะนี่ตรงนี้เป็นที่ทำ boxing นะครับผมของที่ต้องใช้ก็จะเป็นนวมนะครับผมนวมสีแดงนี้เลยมันก็เกิดตาม map แล้วก็ผมเนี่ยของทุกชิ้นพวกนี้เกิดตาม map หมดเลยนะครับโอเค ตรงนี้เป็นที่ทำ boxing นะครับผมอันนี้แต่ boxing นี่จะไม่เสียหน่อยเนาะตอนซื้อมาตอนเราเรียนวิชากับเขาเนี่ยเราต้องซื้อนวมมาด้วยเนาะซึ่ง เหมือนกันนะครับผมไอราคาของการทำ boxing เนี่ยเขาก็ใช้ตังค์ด้วยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมกดคุยให้ดูนี่เห็นไหมเขาต้องการเงิน10,000กับ boxing ก็คือไอ ของที่ใช้ทำนั่นแหละครับนี่แล้วเราก็คุยกับเขาไปเนาะคุณก็จะได้ boxing มานั่นเองโอเคต่อไปก็จะเป็น spin เอา spin ก่อน อยู่ใกล้กันนะครับผมนี่ spin ก็จะเป็นลูกเขียวๆอย่างนี้นั่นเองนะครับผมนี่ เป็นอย่างนี้เลยแล้วก็เราวิ่งเข้ามาในร้านพิซซ่านะครับผมแล้วก็นี่มันจะมี นี่ไจโรนะครับผม เหมือนกันครับผมต้องใช้เงิน10,000เหมือนกันนะครับผมในการที่เราจะได้เจ้าตัว Fighting Style Spin นั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมเขาจะบอก10,000แต่อันนี้ผมไม่มีนะครับผมก็เลยไม่ได้โอเค แล้วเราก็จะไปดาบนะครับผมจะอยู่ทางด้านล่างนี้เลยเนาะวิธีที่ทำก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับผมโอเคเราเดินมาตรงนี้ วิ่งไปนะผมจะเจอแชงคูดนะฮะ <laughs> แชงคูดยืนรออยู่นะครับผมนี่ คนนี้เลยนะครับผมเป็นคนที่จะให้วิชาดาบกับเรานะครับผม แล้วเราก็คุยกับเขาไปนะครับผมนี่เขาก็จะพูดเหมือนกันนะครับผมทุก NPC เลยนะครับผมนี่เห็นไหมเราต้องใช้เงิน10,000เหมือนกันนะครับผมในการที่จะเป็น โซโรนะครับผมวิชาดาบนะครับผมนักดาบอันดับหนึ่งนั่นเองอ่ะพอเราอันนี้ก็จะเหมือน boxing นะผมพอเราคุยกับเขาเสร็จก็อย่าลืมซื้อดาบตรงนี้ไปด้วยนะครับผมไม่งั้นคุณจะใช้วิชาไม่ได้นะครับผม <laughs> โอเคแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น Vampire นั่นเองนะครับโอเค Vampire นี่จะหานานหน่อยเนาะเดี๋ยวผมวิ่งโลพาไปแล้วกันนะครับจะอยู่ในท่อนั่นเอง แต่จริงๆมันมีวิธีไปอยู่นะครับผมก็คือให้เราทำการกดสวมหน้ากากไปเลยนะครับผม โอเคสวมหน้ากากไปครับผมก็จะมีแอนิเมชันนะครับผมนี่ เอื้อ อุ้ย เจ็บนะครับผมเพราะว่าหน้ากากมันหนีบหน้าเรานะครับผมนี่ ก็ทีโพส <laughs> โอเคนะผมนี่ครับพอเรากลายเป็น Vampire ปุ๊บเราจะไปอยู่ในท่ออ้าว ไม่ได้อยู่ในท่อหรอกเลย <laughs> โอเคนะผมเดี๋ยวผม reset ก่อนนะครับผมจริงๆเนี่ยถ้าเป็น patch ก่อนนะพอเราสวมหน้ากาก Vampire นี่เห็นไหมครับเราจะมาอยู่ในท่อเลยนะครับผมโอเคนี้เราก็วิ่งหาเลยครับวิ่งหาเป็นสถานที่ที่เอาไว้เรียน Fighting Style Vampire นั่นเองโอเค อย่างแรกที่คุณต้องผู้ชมต้องวิ่งหาก็จะเป็นนี่เป็นท่ออย่างนี้นะผมแต่ว่าจะเป็น3ทางแยกโอเค ผมจะไม่ตัดแล้วกันเนาะตรงนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้รู้ว่ามันต้องวิ่งไปทางไหน ตรงนี้มีอุโมงค์เราวิ่งเข้าอุโมงค์ โอเคเป็น3แยกไหมไม่2แยกไป โอเคทางตัน <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะงงหน่อยเนาะ โอเคละเราวิ่งหาไปเรื่อยๆ กันนะปึ๊บช่า ปึ๊บ เจอซอมบี้ตรงนี้ เป็นห้องนะครับผมนี่ตรงนี้จะเป็นสามแยกใช่ไหม แยกแล้วเราก็เลี้ยวมาทางนี้ นี่ก็ตรงมาตรงนี้เลยนะครับผมอย่างแรกครับคุณผู้ชมหาสามแยกให้เจอนะครับผมนี่จะเป็นทางสามแยกนั่นเองเนาะ พอคุณผู้ชมมายืนตรงกลางนะผมให้คุณผู้ชมสังเกตนะครับผมนี่มันจะเป็นกำแพงสั้นๆกว่าอันอื่นนะผมอันนู้นจะเป็นโพรงเนาะส่วนอันนี้จะแบบเป็นท่อตรงนี้นะให้คุณผู้ชมสังเกตตรงนี้มันจะเป็นแบบ เหมือนท่อน้ำนะครับผมที่ขุดลงมาเนาะคุณผู้ชมก็วิ่งมาเลยนะ แล้วให้เลี้ยวขวานะครับผมนี่มาทางด้านขวานะผมจะเป็นห้องนี่เป็นฐานลับของ Vampire นั่นเองนะครับผม เราก็เข้าไปครับนี่ คนนี้จะเป็นคนขายขวดเลือดนะผมไม่ใช่คนทำนี่แต่ส่วนคนนี้จะเป็นคนให้พลัง Vampire เรานั่นเองเนาะเราก็คุยกับ ครับซึ่งแน่นอนว่าเราต้องใช้เงิน10,000เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า คุณผู้ชมต้องเป็น Vampire ก่อนเนาะถึงจะคุยกับเขาได้ไม่งั้นเขาจะไม่คุยกับเราเนาะถ้าเรายังไม่ใช่ Vampire ก็คือเราต้องใส่หน้ากากก่อนนั่นเองเนาะแล้วเราก็จะนี่เงิน10,000นะผมในการที่จะเป็น Vampire นั่นเองซึ่งทางผมไม่ถึงนะอันนี้ก็จะประมาณนี้ในที่ทำของ Fighting Style ทุกอันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Boxing เอย Hamon เอย Spin เอยดาบเอย Vampire เอยนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้ครับ โอ้แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นที่ขายของนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมคนนี้เอง คนนี้จะเป็นคนขายของนะครับผม ซึ่งเรามีของอะไรก็ขายกับคนนี้ได้นะครับผมก่อนจะขายก็ถือด้วยนะอย่างเช่นผมจะขายเหรียญ1อันนะครับผม กดคุยกับเขานะครับผม ติ๊กถูกให้หมดเลยนะครับผมนี่ พอมาถึงเนี่ยเขาจะถามเราว่าคุณจะขายอันเดียวหรือจะขายทั้งหมดนะครับผมเอาเลือกขายอันเดียวแล้วกันนะครับผมนี่เรา จะเป็นคนขายของนะครับผมแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นคนที่เขาจะขายเลเคียมนะครับผม ก็มันต้องเขามีเงื่อนไขอยู่เนาะอันนี้คนนี้จะเป็นคนที่ขายเลเคียมเนาะซึ่งผมไม่มั่นใจว่า patch ใหม่เนี่ยเขาปรับให้คุยได้เลยหรือเปล่าหรือว่าต้องไปทำ quest ใน Steel Ball Run ก่อนอันนี้ผมไม่มั่นใจเนาะ แล้วเราก็คุยกับเขาไปนะ นี่เขาบอกว่าเราต้องมี arrow 1อันนะครับผมแล้วก็เงินอีก ครับเราต้องมี arrow กับเงิน นี่เห็นไหม arrow นะครับผมแล้วก็เงินอีก 7,500 นะผมในการที่จะเปลี่ยนให้ arrow นั้นเป็น requiem นะครับผม ซึ่งตังผมไม่ถึงนะไม่ได้ เอาให้รู้ง่ายว่าตรงนี้เป็นคนที่ขาย requiem นั่นเองเนาะคนแลกเปลี่ยน requiem เราต้องมีธนูด้วยนะ ซึ่งการจะปลดล็อก quest นี้ได้ก็ต้องไปลง Steel Ball Run นั่นเองเนาะ Steel Ball Run ก็จะอยู่ตรงนี้นะ ที่เมนูนะครับผมแล้วไปที่ตั้งค่า กดไปที่ตรงนี้ปุ๊บนี่เราก็จะเด้งมาหน้าเกมนะครับผม เรากดไปที่ play นะครับผมนี่เลย Steel Ball Run 11นะครับผม22แล้วก็ Steel Ball Run อันนี้น่าจะเป็น trade นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก่อนนี่ Steel Ball Run ตรงนี้ก็จะมีแบบ สองแบบนะครับผมแบบแรกก็จะเป็น เหมาะสำหรับคนที่ rebirth ไปแล้ว2นะครับผมก็เงื่อนไขก็แค่ rebirth 2ก็สามารถเล่นได้นี่เราจะไม่สามารถใช้ Stand Requiem ได้นั่นเองนะStar Platinum Requiem เล Requiem อะไรพวกนี้ใช้ไม่ได้นะมันจะใช้ได้ Stand ที่มันแบบไม่ใช่ร่างพัฒนาเนาะแต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาเอาซีมูนเข้าไปได้เนาะซีมูนเป็นร่างพัฒนาของไวสนิกเนาะแต่ว่านั่นแหละถ้าเขาให้เอาเข้าไปเล่นได้ก็คือเล่นได้นั่นแหละแล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นนี่เลยนะครับผมเลเวล50นั่นเองเนาะ จาก stat max 100อะไรประมาณนี้นะครับผม นี่ก็แบบ rebirth 3รอบแล้ว max stat ทุกอย่างนะครับใช้ Stand ได้ทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นทัดสีอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับผมMade in Heaven Over Heaven นะอยู่ในนี้หมดแล้ว โหดโหดรวมอยู่ในนี้หมดเลยเนาะ ซึ่งถ้าจะทำ quest ก็แนะนำให้ทำอันแรกนะครับผมมันก็น่าจะง่ายอยู่นะแค่นี้แล้วกันเนาะจะได้ Requiem เพิ่มอะไรอย่างนี้แต่จริงๆถ้าเล่น quest story เนี่ยมันก็ได้เพิ่มแล้วนะครับผมได้มาสัก3อันเลยเนาะถ้า rebirth 3รอบนะถ้าคุณผู้ชมขยันเล่นหน่อยนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วผมเสริมพื้นฐานการต่อยหน่อยแล้วกันเนาะแล้วก็การบล็อกการ perfect block อะไรอย่างนี้นะผมการ perfect block เนี่ยง่ายๆเลยนะผมก็กดบล็อกให้ถูกจังหวะนั่นเองนะผม ถูกจังหวะก็จะมีแบบว่าเนี่ยถ้าเป็นการต่อยธรรมดาเนี่ยเราจะ perfect ไม่ได้เนาะเราจะบล็อกได้อย่างเดียวนะครับ เราจะบล็อกได้อย่างเดียวเนาะแต่ถ้าเป็นการ perfect เนี่ย มันจะขึ้นต้นด้วยการโจมตีหนักนะครับผมเนี่ย skill หนักอะไรเงี้ยM2 ก็ได้หรือจะเป็น skill แบบเนี่ยไอ้พวกต่อยแบบง้างนานๆเนาะมันจะโดน perfect block ได้นะครับผมเนี่ย เอฟเฟกก็จะประมาณนี้นะครับผมเกมก็มี perfect block เนาะซึ่งถ้าเราทำ perfect block ได้นี่ก็เราก็อาจจะตีบอสได้ง่ายขึ้นเนาะแล้วก็ใช้ใน PVP ก็ค่อนข้างที่จะจำเป็นเลยนะผม perfect block เนี่ย นี่มัน perfect beat down ได้ด้วยนะครับผมต้องหาจังหวะใช้ดีๆเนาะ ถ้าคนแบบบล็อกแม่นๆนี่ก็จะเก่งเลยนะครับผมเนี่ยใช้สู้กับพวกบอสก็ได้เนาะวิธีการฝึกก็ไม่ยากเนาะ เราก็แบบว่าหามอนอะไรมาก็ได้เนาะแล้วก็มาฝึกแบบจับจังหวะนะครับผมแล้วก็กดบล็อกให้ตรงจังหวะนะครับผมมันก็จะ perfect block ได้นั่นเองอันนี้แล้วก็ไอการ perfect block เนี่ยมันมีบาง skill นะผมที่ไม่สามารถ perfect block ได้เนาะอย่างเช่น skill สร้างต้นไม้อะไรแบบนี้ นี่เห็นไหม ก็จะ perfect block ไม่ได้นะครับผม หรือไม่ก็จะเป็น skill งัดแบบของ boxing เงี้ยก็ perfect ไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องแบบไปเรียนรู้เอาเนาะ แล้วก็ ไอการบล็อกค้างเงี้ยเนี่ยมันสามารถทำการแตกได้นะครับผมถ้าเขาแบบบล็อกค้างไว้อย่างเงี้ยแล้วเรากด skill หนักไปอ่ะมันก็สามารถการแตกได้เนาะหรือว่าเราจะต่อยจนเกจบล็อกเขาหมดอย่างเงี้ยมันก็ได้เหมือนกันนะครับผมบล็อกเขาก็จะแตกไปเองนั่นเอง เนี่ยนี่ประมาณนี้นะครับผมอันนี้มันเป็น bot นะครับผมก็อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะมันเป็น bot ที่มันสร้างมาเพื่อ perfect block นะครับผมมันจะไม่จำเป็นต้องกดถูกจังหวะเนาะมันถูกสร้างมาเพื่อให้ test ว่า skill นี้มันโดน perfect ได้เนาะอย่างเช่น golden experience ของผมมันมีท่าที่ perfect ได้ก็จะมีท่าแบบ ท่า R เนาะ perfect ได้นะครับผมแล้วก็ท่าต่อยกบนะครับผมperfect ได้แล้วก็ท่า beat down นั่นเองเนาะซึ่งยัง cooldown ไม่เสร็จ2วิ1 0โอเคแล้วก็ นี่เห็นไหมมัน perfect ได้นะครับผมแต่ถ้าเขาบล็อกค้างไว้เงี้ยแบบไม่ได้ perfect block นะครับผมมันทะลุนะถ้าไม่ได้ perfect block มันทะลุเลยเนาะ มันจะเบรกแตกเลยนะครับผมถ้ากดไม่ถูกจังหวะอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ย ไอตัวนี้มันทะลุอยู่แล้วเนาะไอตัวต้นไม้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็การโดนตีของเกมนี้เนี่ยมันสามารถที่จะแบบว่า กระเด็นได้นะครับผมครั้งที่4เนาะเนี่ย เราโดนบอทต่อยครั้งที่4พอมันต่อยเราเราจะกระเด็นนะครับ อันนี้พอเวลาเพราะงั้นตอนเวลาผมแนะนำนะให้ตี3ครั้งนะผมแล้ว skill ก็ประมาณนี้แล้วเราก็1 2 3 skill แล้วก็1 2 3 skill นะครับ ประมาณนี้เนาะก็เป็นเบื้องต้นนะครับผมก็จะแบบว่าเราจะทำ damage ได้ง่ายขึ้นเนาะถ้าเราตีครั้งที่4เนี่ยมันจะกระเด็นนะครับผม เห็นไหมตีครั้งที่4จะกระเด็นไปไกลเนาะ ถ้าคุณผู้ชมแบบว่า นี่แบบว่าskill ไม่มีอะไรอย่างนี้เราก็ตีให้เขากระเด็นไปก็ได้นะครับ ก็จะกระเด็นไปไกลเลยนะครับ ผมแถมให้แล้วกันไหนๆก็เป็นตัว Golden Experience แล้ว ตัว Golden Experience เนี่ยมันมีท่าต่อยกบนะครับผมมันจะเราเนี่ยสามารถทำ damage ใส่กบได้นะผมแล้วก็ตัวละครของคนที่โดนเราต่อยกบเนี่ยเขาจะโดน damage ด้วยนะครับ อันนี้สมมติอันนี้เป็นกบนะครับผมนี่เห็นไหมจะเห็นได้ว่าเนี่ยผมต่อยนี่เห็นไหมตัว NPC นี่โดน damage ด้วยนะครับผม แล้วก็อันนี้มันไม่ใช่โปรนะครับผมนี่
Nope.
เราสามารถ beat กบได้นะผมแต่ผม beat ไม่โดน <laughs> มัน beat กบได้นะครับผม ค่อนข้างที่จะเป็นมีประโยชน์เลยนะครับผมไอ้ท่าต่อยกบของ Golden Experience เนี่ยกบนะครับผมมันใช้ Boxing ตีได้ด้วยนะครับผมนี่ นี่ แล้วผมใช้ Boxing ตี นี่เห็นไหมโดนเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ beat down ก็โดนนะครับผมหมัดกบแล้วก็งัด uppercut นะครับผมให้เขากระเด้งไปไกลแล้ว beat down นี่เห็นไหมครับ เขาจะดึงมาเลยเนาะถ้าเรากด beat กบโดน แล้วก็ค่อนข้างที่จะโดนยากนะไอ้เมื่อกี้ เพราะว่ามันตัวเล็กเนาะกบมันตัวเล็กก็พลาดบ่อยหน่อยนะครับผมนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ beat กบอะไรนี่ก็เป็นเทคนิค PVP อันดับอย่างหนึ่งเนาะของ Golden Experience แต่เชื่อเถอะมันมีตัวอื่นที่เก่งกว่าตัวนี้เนาะ ส่วนใหญ่ Stand พวกนี้มันต้องใช้ skill play อยู่แล้วนะครับผม